ใช้นะฮะ ไปเลย ไปรับข้าวครับ ไม่รับข้าวไม่ให้ตังค์นะฮะ ไปเลย
รับข้าวไม่ได้ตังค์
ไปครับ
เฮ้ย ทำไมมันเบรกทำไมวะ
ไปครับ ไป ไป ตามกติกานะ ใครตัดแถวออกมาไล่ออกเลยนะ
ครับ
ไปเลยครับ ไปเลยฮะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะ
ยังไม่รับข้าวก่อน
ไปรับข้าวก่อน อันนี้รับแล้ว ไปเลย เลี้ยวเลย เราอะเดินไม่เก่ง
มากครับ
ไปเลย ไปครับ วนรับข้าวก่อนเลย แล้วค่อยมารับตังค์นะฮะ ไปเลย
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วคนนี้ อนุโลม เดินไม่เก่ง ไปเลยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไม่ว่าจะแจกข้าวหรือแจกตังค์ เอาไว้เข้าห้องน้ำ เอาไว้ทำธุระส่วนตัวนะครับ เชิญนะครับ
เข้าห้องน้ำห้องท่า ซื้อแฟ้บซื้อสบู่
ใครไม่รับนะฮะ ผมไล่ออกนะ ผมมองอยู่นะครับ ใครมั่วเนียนมาเนี่ย ผมไล่ออกเลย วันนี้ตาสว่างใสกิ๊งเลย เชิญนะครับ เราทำกันให้มีระเบียบนะฮะ อยู่ตรงไหนมันก็อยู่ได้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น รับแล้วออกเลยนะครับ ออกเลยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ไม่ว่าจะรับข้าวหรือรับเงินนะครับ เชิญนะครับ
ครับ เอานี่รวยแล้ว
เชิญนะครับ
รวยแล้ว ผมจะพาครับ จะรวยแล้ว
ไวเลยครับ ไวเลยนะครับ อย่าให้สะดุดนะฮะ
ว่าแล้วทำไมมันหยุด
วันนี้คนน้อยๆ ต่อแถวเข้ามาเลยนะครับ ใครเจ็บป่วยไม่สบายเชิญนะครับ เรามีกลุ่มคุณหมออาสานะครับ มาให้บริการฟรีนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีบัตรประชาชนหรือไม่มีบัตรประชาชนนะครับ เชิญนะฮะ
ค่ะ บุญรักษานะคะ
ไวครับ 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 ไวครับ
ขอบคุณนะคะ
เอาเดินครับ เดิน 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 ใครไม่มีข้าวไม่ได้เลยนะ บอกไว้ก่อน
จ๋า จ๋า นักศึกษามา จ๋า เออ น้องจ๋าน่ะ หันมาละ ไปเลย
นักศึกษามาหาคุณจ๋า เดินเลยครับ
เดินเลยครับ เดินเลยฮะ เดินเลย
เสื้อดำอิสระชนนะครับ
ยายรีบเลย รีบ ออก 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 วน วน วน
ไม่ต้องรีบนะ
รับข้าวก่อนนะครับ ไม่แทรกกันนะครับ อยู่ในระเบียบนะฮะ ทุกอย่างตรงไหนมันก็ดีหมดนะครับ เรียบร้อยครับ บ๊ายบาย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
คนเยอะเลยเนาะ ต้องมาเป็น 2-3 พันอะเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้วันอังคารที่ 19 เมษายน 2568 วันเกิดพระองค์ทีปังกรรัศมีโชตินะครับ สาธุ มากับเพื่อนเจมส์ มาวัดบวรนิเวศ วัดประจำรัชกาลที่ 9 วัดพระสังฆราช พระญาณสังวร องค์ที่ 19 นะครับ สาธุเมตตาคุณัง อรหังเมตตา บุ้ย ปลาดุกตัวเบ้อเร่อนะ ตัวใหญ่มากเลย แล้วก็มีเต่าด้วยนะ เต่านี่เต่านะ สาธุจะเมตตาคุณัง อรหังเมตตา ซื้อจากขนมปังเซเว่นมานะ 8 บาทกับ 13 บาทนะ สาธุเมตตาคุณัง อรหังเมตตาร่ำรวยพระเจ้าค่ะ เจ็ด โยนไปก้อนๆ เลยดีฝ่า เดี๋ยวเขากินกันเองนะครับ โยนไปอันใหญ่ๆ ใหญ่เลย เนี่ยนะครับ อุ้ย ปลาดุกเผือกนะ มีปลาดุกเผือกด้วยนะ สาธุเมตตาคุณนาง อรหังเมตตาร่ำรวยพระเจ้าข้า สาธุ ปลาดุกเผือกนะ สาธุจ้ะ สาธุ ร่ำรวยนะ สุขภาพแข็งแรงนะ สาธุจะร่ำรวยนะ ปลาดุกเผือกตัวเบ้อเร่อ มีเต่าด้วย สาธุ ร่ำรวยพระเจ้าข้า สาธุจะร่ำรวยนะ เอาให้เต่าบ้างดิ โยนให้เต่าบ้าง ให้เต่า เต่า โอเคครับ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคนนะ ร่ำรวยพระเจ้าข้า สาธุครับ นะครับ